สามสิ่งที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนใหม่ในชั่วข้ามคืน และคุณจะเปลี่ยนได้ทุกอย่าง คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คุณจะสดใสและมองเห็นอนาคตที่ตื่นเต้น คุณจะมีคนรักมากขึ้น มีมิตรภาพที่ไม่มีวันหมดสิ้น ชีวิตของคุณก็จะมีแต่รอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะ ก่อนที่จะไปรู้เทคนิค สาม สิ่งนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สาม สิ่งนี้คือ หนึ่ง เปลี่ยนความเชื่อค่ะ เชื่อว่าคุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เชื่อว่าชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขและสนุกสนาน เชื่อว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เชื่อว่าคุณจะมีความรักที่ดี เชื่อว่าคุณจะมีเพื่อนและมิตรที่ดี เชื่อว่าอนาคตของคุณน่ะสดใสแน่นอน เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆค่ะ แล้วก็ลบความเชื่อเดิมๆออกจากชีวิต แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อใหม่ซะค่ะ สอง เปลี่ยนความคิดค่ะ คิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ สาม เปลี่ยนวิธีการค่ะ เปลี่ยนวิธีการเดิมๆที่เคยคุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ให้เปลี่ยนไปทำให้ไปหาวิธีการใหม่ๆทำ เพราะถ้าวันนี้ถ้าคุณยังทำอะไรเดิมๆอยู่ผลลัพธ์ของคุณก็จะได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณเปลี่ยนวิธีการคุณเปลี่ยนการทำงานใหม่ หรือเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่เช่นกันค่ะ